บทที่ 1 ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ ความหมายของการค้ากับต่างประเทศ การค้ากับต่างประเทศหมายถึง การซื้อขายและแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างประเทศหนึ่งกับอีกประเทศหนึ่ง ประกอบไปด้วยการส่งสินค้าออก และการนำเข้าสินค้า การค้ากับต่างประเทศอาจเป็นการค้าระหว่างเอกชน รัฐต่อรัฐ หรือระหว่างรัฐกับเอกชนก็ได้ รูปแบบการดำเนินงานทางธุรกิจระดับโลก มีด้วยกันหลายรูปแบบ 1. ธุรกิจระหว่างประเทศ 2. กลุ่มความร่วมมือทางธุรกิจหลายประเทศ 3. บริษัทระดับโลก 4. บริษัทที่มีการโอนความรับผิดชอบไปยังประเทศที่ลงทุน สาเหตุที่ต้องส่งสินค้าออกและนำสินค้าเข้า การส่งออกสินค้าและนำเข้าสินค้าสำคัญต่อการพัฒนาประเทศและการเจริญเติบโตของกิจการธุรกิจ โดยสามารถอธิบายความจำเป็นได้ดังต่อไปนี้ ความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศมีดังต่อไปนี้คือ ประเทศไทยจะได้รับเงินตราต่างประเทศมาใช้ในการนำสินค้าเข้า มีผลทำให้มาตรฐานการดำรงชีวิตของคนไทยดีขึ้น และทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโต เนื่องจากมีการเพิ่มผลผลิตเพิ่มขึ้น รัฐบาลมีรายได้ในรูปของการเก็บภาษีอากรขาออก ตลาดแรงงานในประเทศไทยขยายตัว มีการจ้างแรงงานเพิ่มขึ้น คนงานมีรายได้เพิ่ม เพื่อจับจ่ายซื้อสินค้าเพิ่มขึ้น มีผลทำให้เศรษฐกิจของประเทศขยายตัว การดำเนินธุรกิจด้านการส่งออกและนำเข้าสินค้า กิจการธุรกิจทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ขนาดกลาง หรือขนาดเล็ก จะสามารถดำเนินธุรกิจด้านการส่งออกและนำเข้าสินค้าได้ด้วยกันทั้งนั้น อย่างไรก็ดี ธุรกิจด้านการส่งออกและนำเข้าสินค้ามิใช่เป็นธุรกิจประเภทที่กิจการต่างๆจะทำได้ เพราะธุรกิจการส่งออกและนำเข้าสินค้าต้องเกี่ยวข้องกับตลาดต่างประเทศ ซึ่งในปัจจุบันมีความยุ่งยากและซับซ้อนสูง การตัดสินใจที่จะเข้าดำเนินธุรกิจด้านการส่งออกและนำเข้าสินค้า จะต้องพิจารณาปัจจัยหลายด้าน ได้แก่ ด้านที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่จะส่งไปขายด้านการเงิน ด้านโครงสร้างขององค์กร ด้านตลาดส่งออก และแหล่งจัดซื้อ เป็นต้น การประเมินความพร้อมของผู้ส่งออกก่อนเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำการประเมินความพร้อมด้วยความระมัดระวังและความรอบคอบ ทั้งในด้านความสามารถของกิจการ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าในการประเมิน สิ่งที่ต้องศึกษาก่อนดำเนินงานด้านการส่งออก ในตลาดภายในประเทศนั้น ผู้ประกอบการธุรกิจอาจจะรู้จักและคุ้นเคยกับลูกค้าและความต้องการได้เป็นอย่างดี ดังนั้น การดำเนินการทางการตลาดจึงอาจไม่ต้องพึ่งพาเทคนิควิธีการตามแนวคิดทางการตลาดมากนัก ก็สามารถจะดำเนินการทางการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพพอสมควร การสำรวจตลาดต่างประเทศ ก่อนที่จะออกเดินทางเพื่อไปสำรวจตลาดที่ต่างประเทศหรือการวิจัยภาคสนามนั้น ผู้ส่งออกควรพิจารณาและกำหนดว่าผลิตภัณฑ์ใดของผู้ส่งออกที่มีศักยภาพจะขายได้มากที่สุด และพิจารณาถึงตลาดที่ผลิตภัณฑ์นั้นจะขายได้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นตลาดในลักษณะใดและในประเทศใด การพิจารณาถึงศักยภาพของผลิตภัณฑ์ จะต้องทำการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ เพื่อระบุผลิตภัณฑ์ที่มีโอกาสขายได้มากที่สุด และวิเคราะห์ตลาดเพื่อระบุตลาด ซึ่งจะต้องออกทำการสำรวจสนามต่อไป การวิเคราะห์ตลาดต่างประเทศ การวิเคราะห์ตลาดเป็นการทำการสำรวจตลาดในเบื้องต้น โดยอาศัยข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ซึ่งหาได้ภายในประเทศ เพื่อตัดสินใจเลือกตลาดที่จะมีโอกาสขายผลิตภัณฑ์ได้มากที่สุดสัก 2-3 แห่ง ก่อนที่จะเดินทางไปสำรวจ เพื่อยืนยันการส่งออกไปยังตลาดเหล่านั้นอย่างจริงจังต่อไป บทที่ 2 ระเบียบปฏิบัติในการส่งออกสินค้า ความสำคัญของการส่งออก ธุรกิจภาคส่งออกของไทยในช่วงที่ผ่านมา มีอัตราการขยายตัวที่สูงและรวดเร็วมาก ซึ่งเป็นกลไกสำคัญกลไกหนึ่งที่ผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศมีอัตราการขยายตัวอยู่ในระดับสูง นับว่าเป็นธุรกิจอีกแขนงหนึ่งที่มีความสำคัญต่อผู้ประกอบการและประเทศชาติ เนื่องจากเป็นธุรกิจที่สามารถนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นจำนวนมากในแต่ละปี และรายได้เหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น เพื่อให้ธุรกิจการส่งออกของไทยประสบความสำเร็จและมีมูลค่าการส่งออกเพิ่มมากขึ้น ผู้ประกอบการที่จะเข้ามาในธุรกิจนี้จึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการต่างๆ ในการส่งออกสินค้าให้ดีเสียก่อน การเลือกสินค้าและการผลิต ผู้ส่งออกมีความสนใจสินค้าชนิดใดเป็นพิเศษหรือไม่ ในการเลือกสินค้าของผู้ส่งออกรายใหม่ ควรทดลองกับสินค้าที่ไม่มากชนิดก่อน โดยพยายามเน้นและศึกษาถึงเรื่องต่างๆของสินค้า ทั้งในด้านกฎระเบียบข้อจำกัด การกำหนดโควตา หรือการคุ้มครองในประเทศผู้นำให้ละเอียดก่อน ขั้นตอนในการดำเนินธุรกิจส่งออก พิธีการส่งออกเป็นขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการส่งออกสินค้า แต่ก็เป็นขั้นตอนที่มีความซับซ้อนมากขั้นตอนหนึ่ง แต่ถ้าได้มีการศึกษาและเตรียมความพร้อมล่วงหน้าแล้ว ก็จะไม่มีความยุ่งยาก เพราะรัฐบาลเองก็ส่งเสริมให้มีการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศอยู่แล้ว จึงได้พยายามลดขั้นตอนหรืออุปสรรคต่างๆลง เพื่อช่วยให้ผู้ส่งออกเกิดความสะดวกรวดเร็วในการที่จะส่งออกสินค้า โดยปกติแล้ว การส่งออกสินค้าแต่ละชนิด โดยเฉพาะสินค้าที่มีการควบคุม ก็จะมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการควบคุมสินค้านั้นโดยตรง ซึ่งอาจจะเป็นหน่วยงานเดียวหรือหลายหน่วยงานก็ได้ ขั้นตอนในการดำเนินธุรกิจส่งออก ส่วนมากจะประกอบไปด้วยการจดทะเบียนธุรกิจ การจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และการขอมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร การเสนอขาย และการสั่งซื้อ การเตรียมสินค้า และการติดต่อการจัดส่ง จัดส่งเอกสารเพื่อการส่งออก ติดต่อผ่านพิธีการศุลกากร การส่งมอบสินค้า การเรียกเก็บเงินค่าสินค้า และขอรับสิทธิประโยชน์ การคำนวณต้นทุนและการตั้งราคาสินค้าเพื่อการส่งออก ปัจจุบัน การส่งออกมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ในการบริหารการส่งออก ทั้งผู้ผลิตเพื่อการส่งออกและธุรกิจตัวแทนการส่งออก จำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างต้นทุนและค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นในการบริหารธุรกิจ พิธีศุลกากรในการส่งออก ในการส่งออกสินค้า ผู้ส่งออกก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ และประกาศที่กรมศุลกากรและหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องในการส่งออกกำหนดไว้ให้ครบถ้วน เช่นเดียวกับการนำเข้า โดยมีคำแนะนำในการจัดเตรียมเอกสาร และปฏิบัติตามขั้นตอนพิธีการศุลกากรส่งออกสินค้า พิธีการส่งออกภายใต้ระบบ ATA Carnet ขั้นตอนการปฏิบัติพิธีการส่งออกภายใต้ระบบ ATA Carnet 1. ผู้ส่งออกยื่นเอกสารแบบส่งออก และแบบนำกลับเข้ามาใช้ในราชอาณาจักร ทั้งต้นขั้วและใบสำคัญคู่ต้นขั้ว ที่กรอกข้อความครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วพร้อมเอกสารประกอบ แต่ไม่ต้องยื่นบัญชีคิดราคาสินค้าหรือบัญชีรายละเอียด พิธีการศุลกากรขาออกทางอากาศยาน ในการส่งสินค้าใด ๆ ออกนอกราชอาณาจักร ผู้ส่งออกหรือตัวแทนจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ และประกาศที่กรมศุลกากรและหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องในการนำเข้า อาทิเช่น กระทรวงพาณิชย์ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กรมปศุสัตว์ ที่กำหนดไว้ให้ครบถ้วน บทที่ 3 ระเบียบปฏิบัติในการนำเข้าสินค้า พิธีการนำเข้าสินค้าทั่วไป ผู้นำเข้าจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ และประกาศ ที่กรมศุลกากรและหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องในการนำเข้า อาทิเช่น กระทรวงพาณิชย์ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กรมปศุสัตว์ ที่กำหนดไว้ให้ครบถ้วน โดยมีคำแนะนำในการจัดเตรียมเอกสาร และปฏิบัติตามขั้นตอนพิธีการศุลกากรในการนำเข้าสินค้า ซึ่งต้องใช้ในใบขนสินค้าขาเข้า หลักเกณฑ์การนำเข้าส่งออกสินค้าชั่วคราว เพื่อการจัดประชุมและจัดงานแสดงสินค้าระหว่างประเทศ กรมศุลกากรได้ปรับปรุงระเบียบพิธีการนำเข้าและส่งออก เพื่อส่งเสริมและอำนวยความสะดวกในการจัดประชุมงานแสดงสินค้า รวมทั้งยกเว้นอากรให้แก่ของที่นำเข้ามาเพื่อใช้ในการประชุมและจัดแสดงงานสินค้าระหว่างประเทศ ทั้งนี้ ผู้ที่ประสงค์จะนำสินค้าเข้ามายังประเทศไทยเป็นการชั่วคราว เพื่อจัดการประชุมหรือจัดงานแสดงสินค้าระหว่างประเทศ ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข การนำเข้าของใช้ในบ้านเรือน ของใช้ในบ้านเรือนหมายถึง ทรัพย์สินอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ของใช้ส่วนตัว ซึ่งผู้เดินทางเข้ามาในหรือออกไปนอกราชอาณาจักรนำติดตัวเข้ามาหรือออกไปพร้อมกับตน และเป็นของที่ผู้นำเข้าใช้สอยตามปกติระหว่างอยู่ต่างประเทศ โดยผู้นำเข้าของใช้ในบ้านเรือนต้องมีกรรมสิทธิ์ในของนั้น ๆ อยู่ก่อน การย้ายภูมิลำเนา เช่น โทรทัศน์ ตู้เย็น เครื่องประดับ เป็นต้น การทำสัญญาประกันทัณฑ์บนต่อกรมศุลกากร กรมศุลกากรได้ปรับปรุงระเบียบพิธีการศุลกากร เพื่อส่งเสริมและอำนวยความสะดวก รวมทั้งยกเว้นอากรให้แก่ของที่นำเข้ามาเพื่อใช้ในการประชุมและจัดแสดงงานสินค้าระหว่างประเทศ พิธีการศุลกากรสำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย และไม่มีของที่ต้องเสียภาษีอากร ของต้องห้าม ของที่ต้องกำจัด ให้ผ่านพิธีการศุลกากรช่องตรวจสีเขียว สำหรับผู้โดยสารที่มีของที่ต้องเสียภาษีอากร ของต้องห้าม ของที่ต้องกำจัด หรือไม่แน่ใจว่าของที่นำเข้าผ่านได้หรือไม่ ให้ผ่านพิธีการศุลกากรช่องตรวจสีแดง พิธีการศุลกากรขาเข้าทางอากาศยาน โดยทำใบขนสินค้าขาเข้าปกติ เมื่อมีการนำของเข้ามาทางอากาศยานในลักษณะของสินค้า และไม่เข้าหลักเกณฑ์ของการจัดทำใบขนสินค้าขาเข้าพิเศษ ผู้นำเข้าจะต้องปฏิบัติพิธีการศุลกากร โดยยื่นใบขนสินค้าตามปกติดังนี้ 1. เอกสารที่ผู้นำเข้าควรจัดเตรียมมาในการทำการผ่านพิธีการใบขนสินค้าขาเข้าปกติ 2. ขั้นตอนการปฏิบัติการพิธีการนำเข้าสินค้าทางอากาศยาน การนำเข้าของเร่งด่วนในลักษณะที่ไม่มีผู้โดยสารนำพามา เอกสารที่ควรจัดเตรียมมาในการนำเข้า 1. ใบสำแดงรายละเอียดการคัดแยกของนำเข้าเร่งด่วน 2. ใบขนสินค้าขาเข้าสำหรับของนำเข้าเร่งด่วนแต่ละประเภท 3. บัญชีสินค้าทางอากาศยาน 4. บัญชีสินค้ารวม 5. แบบใบสั่งปล่อยสินค้า 6. ใบตราส่งสินค้า 7. บัญชีราคาสินค้า 8. ใบแจ้งยอดเบี้ยประกันภัย บทที่ 4 เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศ เอกสารเพื่อการส่งออกและนำเข้าสินค้า เอกสารเพื่อการส่งออกและเอกสารนำเข้า จัดทำขึ้นเพื่อช่วยให้การส่งออกหรือการนำเข้าบรรลุวัตถุประสงค์ หน้าที่ของเอกสารดังกล่าวได้แก่ 1. ให้รายละเอียดของสินค้าเพื่อผ่านขั้นตอนศุลกากรไปอย่างถูกต้องและรวดเร็ว 2. ทำหน้าที่ในการขนส่ง 3. ทำหน้าที่ในการชำระเงิน 4. ใช้เป็นหลักฐานในการเรียกร้องค่าเสียหายของสินค้า 5. เป็นเอกสารทางราชการ เอกสารการเงิน เอกสารการเงินมีหลายประเภท แต่จะอธิบายบางชนิดดังต่อไปนี้ ตั๋วแลกเงินที่ใช้กันอยู่แพร่หลายโดยทั่วไปนั้นมีอยู่ 3 ชนิด คือ 1. ตั๋วเงิน 2. ตั๋วสัญญาใช้เงิน 3. เช็ค เอกสารการขนส่ง เป็นเอกสารที่ผู้ทำการขนส่งสินค้าออกให้แก่ผู้จัดส่งไว้เพื่อเป็นหลักฐานว่าตนได้รับมอบสินค้าไว้เพื่อทำการขนส่งสินค้าจากที่แห่งหนึ่งไปยังสถานที่แห่งหนึ่งตามที่กำหนด มีลักษณะที่สำคัญ 3 ประการ คือ 1. เป็นใบรับสินค้าที่จะทำการขนส่ง 2. เป็นสัญญาระหว่างผู้ส่งออกกับผู้ขนส่ง 3. เป็นเอกสารที่แสดงสิทธิของผู้ส่งสาร ซึ่งแสดงว่าผู้ส่ง BL เป็นเจ้าของสินค้าตามรายการที่ทำการขนส่งนั้นๆ เอกสารประกันภัย กรมธรรม์ประกันภัย ซึ่งเป็นสัญญาซึ่งผู้รับประกันตกลงจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่ง คือผู้เอาประกัน ซึ่งได้เสียเบี้ยประกันให้แก่ผู้รับประกันในกรณีที่มีภัยตามที่ได้ตกลงกันไว้เกิดขึ้นแก่สินค้าที่เอาประกันภัย บทที่ 5 การเงินสำหรับการนำเข้าและส่งออก ข้อแนะนำสำหรับผู้ส่งออกและผู้นำเข้าสินค้า ข้อแนะนำสำหรับผู้ส่งออก ธนาคารจะเป็นผู้ยืนยันการชำระเงิน จะรับผิดชอบหรือผูกพันที่จะชำระเงินตามจดหมายรับรองเครดิตก็ต่อเมื่อผู้รับผลประโยชน์ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของ LC ทุกประการแล้ว ดังนั้น ทันทีที่ได้รับ LC ผู้รับประโยชน์ควรจะรีบตรวจเช็คให้ละเอียดว่าเงื่อนไขต่างๆ เป็นไปตามที่ท่านได้ทำข้อตกลงไว้กับผู้ซื้อหรือไม่ การชำระเงินค่าสินค้า เมื่อมีการซื้อขายสินค้าในธุรกรรมระหว่างประเทศเกิดขึ้น การชำระเงินค่าสินค้าที่ผู้ซื้ออยู่ในประเทศหนึ่ง ส่วนผู้ขายอยู่ในอีกประเทศหนึ่ง อาจทำได้หลายวิธี เช่น 1. การชำระโดยตรงด้วยเงินสด 2. การชำระผ่านบัตรเครดิต 3. การชำระผ่านธนาคาร ความเป็นมาการประกันภัยขนส่งสำหรับการค้าระหว่างประเทศ การประกันภัยขนส่งสินค้า คือการประกันที่ให้ความคุ้มครองแก่สินค้าที่ขนส่งจากสถานที่แห่งหนึ่งไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง หรือจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งในการขนส่งนี้อาจเกิดความเสียหายหรือความสูญเสียต่อสินค้าขึ้นได้ การประกันภัยนี้เรียกรวมกันว่า การประกันภัยขนส่งสินค้าทางทะเล ซึ่งรวมถึงการประกันภัยสินค้าขึ้นได้ ประเภทของการประกันภัยทางทะเลและขนส่ง การประกันภัยเป็นสัญญากับทางผู้เอาประกันภัยว่าจะชดใช้ค่าเสียหายหรือสูญเสียเนื่องจากการขนส่ง ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขความคุ้มครองในกรมธรรม์ประกันภัย ซึ่งมีหลายประเภทดังนี้ 1. การประกันภัยสำหรับสินค้า 2. การประกันภัยสำหรับการขนส่งสินค้าภายในประเทศ 3. การประกันภัยสำหรับตัวเรือ รูปแบบการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศมี 4 รูปแบบ คือ 1. การขนส่งทางบก 2. การขนส่งทางน้ำ 3. การขนส่งทางอากาศ 4. การขนส่งทางราง